เราไม่ได้ซื้อเนื้อที่เขาปรุงสำเร็จมาให้เราซื้อเนื้อที่สดๆแล้วก็มาย่างเองนะครับ เรียกว่าเชฟนัทโปรปะดูโปรปะ โอ้ย แค่ยังไม่ได้หั่นนะตอนนี้ก็หอมมากแล้วอ่ะ สวัสดีครับมีไวน์และดูแพงนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถูกกลางแพงนะครับผม ซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เรากินแต่ในสตูหมดเลยนะครับทั้งหมด 6 EP นะฮะไล่ตั้งแต่เนื้อจนไปถึงเป็นความลับไว้ก่อนดีกว่านะครับ EP แรกเนี่ยเราจะเป็นเนื้อใน 3 ราคานะฮะแล้วก็เนื้อเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเนื้อที่เขาปรุงสำเร็จมาให้เราซื้อเนื้อที่สดๆเนื้อแดงมาแล้วก็มาย่างเองนะฮะเพราะว่าเราจะมา test ทดสอบเตาเทคโนของเราว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะฮะเป็นโอกาสเรียกว่านะเป็นครั้งแรกที่เราได้ใช้ครัวนี้หลังจากที่ลง renovate ครัวไปนะครับผมโอเคนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาย่างเนื้อกันใน 3 ราคานะครับเนื้อแรกนะฮะขอเบิกตัว ร้านแรกนะครับเป็นเนื้อไทยเฟรนช์นะฮะจากร้าน The ThaiFrenchButchery ราคา 219 บาทนะครับผมคือในช็อปของร้านนี้จะเป็นอารมณ์แบบ butchery เข้าไปก็จะมีแบบเนื้อแบบเยอะมาก sensation แรกที่ได้คือเข้าไปก็จะเป็นกลิ่นแบบเนื้ออบอวลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะกลิ่นเนื้อ
มันเป็นแบบกลิ่นเนื้อแล้วก็แบบเนื้อจะห้อยๆเลยใช่ปะ
คือจะอยู่ในตู้ค่ะเวลาเขาจะให้เราเลือกค่ะแล้วก็มาตัด
อ๋อใครอยากได้เนื้อไทยเฟรนช์แล้วไปเลือกเนื้อเองที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆแล้วราคาแบบโคตรถูกนะครับเนี่ยชิ้นแค่นี้300 กรัม 219 บาทนะครับถ้าเกิดคิดเป็น100 กรัมเนี่ย75 บาทต่อ100 กรัมถูกมากๆปกติเจอแบบ200 300 up นะครับพูดถึงเนื้อไทยเฟรนช์เนี่ยจริงๆแล้ว pain point ของตัวนี้มันเกิดจากที่ว่าคนไทยอ่ะไม่ชอบกินเนื้อไทยเวลาเราได้ยินคำว่าเอ้ยเนื้อไทยแม่งแบบอีมันเหนียวมันไม่อร่อยใช่ไหมเขาก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าเอาเชื้อของต่างประเทศเนี่ยมาผสมนะครับจริงๆแล้วอ่ะได้รับการสนับสนุนโดยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เอาเชื้อพันธุ์โคของฝรั่งเศสมาผสมกับไทยอ่ะก็เป็นแบบไฮบริดแล้วก็เลยได้ลูกออกมาเป็นไทยเฟรนช์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องราวแบบย่อมากๆเลยใครอยากอ่านเต็มแล้วก็ไปอ่านกันได้ในเว็บไซต์เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเนื้อโคขุนโพนยางคำอ่ะมันเท่ากับไทยเฟรนช์เลยนะแล้วแต่ว่าคนจะเรียกชื่ออะไรซึ่งที่เรียกว่าโคขุนโพนยางคำเนี่ยเนื่องจากว่าแหล่งกำเนิดหรือแหล่งเลี้ยงอ่ะมันมาจากบ้านโคขุนโพนยางคำจังหวัดสกลนครนะครับ เริ่มต้นด้วยการ หมัก olive oil ไปนิดๆแล้วเลือกใช้ olive oil นะฮะเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพแล้วก็กลิ่นมันดีนะครับ เดี๋ยวโรยเกลือพริกไทยไปด้วยเลยนี่ใช้เป็นเกลือฮิมาลายาน เรียกว่าเชฟนัท โปรปะดูโปรปะ เราย่างประมาณ1นาทีครึ่งนะครับ ประมาณ1นาทีแล้วเราก็กลับด้านนะครับโอ้โห ใส่เนยเข้าไปนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ หลังจากที่ย่างเสร็จเนี่ยเราก็ควรเอาเนื้อมาพักไว้ก่อนสักประมาณ5นาทีนะครับเพราะว่าถ้าเราหั่นเลยเนี่ยความฉ่ำของเนื้อเลือดเนื้อมันไหลออกมาแล้วทำให้เนื้อมันแห้งพักไว้บนนี้ โอ้โหสีชมพูสวยงามนะครับ เป็นเชฟแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้มันสุกกว่านี้นิดนึงอ่ะก็ไปจี่ได้เพิ่มนะครับไปจี่เพิ่มได้ เมื่อกี้พวกเราเห็นกันว่ามันแรไปนิดนึงนะฮะก็เลยไปกริลมันเพิ่มนะครับตอนนี้ perfectly done นะครับผม คือชิ้นนี้แค่215 บาทหารกับเพื่อน4คนคนละ50 บาทถูกมากนะครับ รสชาติดีเนื้อไม่ค่อยมีมันแทรกทำให้มันมีความเหนียวนะครับแต่ flavor เนื้ออร่อยนะครับแล้วก็เนื้อแน่นนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบสาย healthy รักสุขภาพไม่อยากกินเนื้อแบบมันเยอะๆแล้วก็มี budget ที่จำกัดนะครับอันนี้ตอบโจทย์เลยเฮ้ยแต่มันอร่อยอยู่นะ มันดีเลยสำหรับราคา200 บาทอะเพราะว่าคนทำดีแน่เลยมันอร่อยขนาดนี้ คือพอมันเป็นไทยเฟรนช์อะเนื้อมันก็เลยมีความแบบนุ่มเข้ามานิดนึงไม่ได้แห้งแข็งกระด้างเหมือนเนื้อไทยแบบ typical นะครับถือว่าผ่านนะฮะเราไปตัวที่2กันเลยนะครับร้านมหาสาร ร้านนี้นี่คือ proudly present นะครับเราขอจิบก่อนจะได้พูดร้านต่อไปได้ให้มันเข้ามูดกับร้านที่2นะฮะ
ไม่ใช่จิบแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะ
หน้าเริ่มแดงแล้ว โอเคร้านที่2นะครับเป็นร้านมหาสารนะครับ ใคร รู้จักร้านนี้กันบ้างนะครับเป็นร้านที่ได้ขึ้นชื่อว่าจองแบบโคตรยากนะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิดก็คือเราสามารถสั่ง Delivery มาที่บ้านได้แล้วก็เขามีขายเนื้อแดงอย่างนี้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดหรือว่าช่วงปกติเนี่ยเขาก็มีขายนะครับไปซื้อมาทำกันได้เลยนะฮะอันนี้ราคา 1,540 นะครับ440 กรัม350 บาทต่อ100 กรัมเป็นเนื้อ AustralianBlackAngus MB 5-6 นะครับผม แล้วก็ซื้อมาเนี่ยเขาให้นี่มาด้วยใบไทม์แล้วก็ให้มันเนื้อมาแล้วก็ให้เนื้อมาย่างเองก็คือครบเครื่องนะครับ คือเนื้อเนี้ยมันเป็นเนื้อ AustralianBlackAngus ใช่ป่ะอารมณ์แบบเนื้อออสเตรเลียขนดำเนาะซึ่งถ้าเกิดเทียบเท่าก็อารมณ์แบบ wagyu ได้เลยนะครับแล้ว marbling score เนี้ยอย่างที่บอกคือมันคือ 5-6 นะครับมันก็ระดับแบบประมาณ A3 A4 นะฮะ โห แค่จับมันก็นุ่มมากๆแล้วอ่ะ นี่จะเปิดร้านมหาสารดีปะ มหาสาร by Eatguide ใส่มันเนื้อลงไปก่อนนะครับ ถ้าเราจะเก็บเอาไว้นิดนึงเผื่อไว้ทำข้าวผัดมันเนื้อ จับเวลา3 นาทีครึ่งนะครับ ประมาณ3 นาทีเนาะสีกำลังได้ที่แล้ว โอเค เพิ่มความหอมให้กับเนื้อ ก็ทิ้งไว้อีก3 นาทีนะครับ ข้างนอกดูแบบ crispy crust มากๆ โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวพักไว้5 นาทีเหมือนเดิม นะครับ แค่ยังไม่ได้หั่นนะตอนนี้ ก็หอมมากแล้วอ่ะ เมื่อไหร่มันจะมีนวัตกรรมที่แบบถ่ายแล้วกลิ่นเข้าไปในกล้องแล้วคนดูได้กลิ่นอ่ะ สุกกำลังพอดีเลยนะครับทุกคน ดู ชมพูน่ากินข้างนอกเกรียมๆนะครับทุกคนทำแบบนัทได้แค่ดูคลิปนี้เพราะว่า นัทไม่ได้ edit ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยทำเองคนเดียวไม่มีเชฟช่วย แต่เบาๆพอ ดีมาก flavor เนื้อ มาเต็มๆอร่อย หอม perfect this made my day นะครับ เป็นเนื้อ wagyu A5 นะครับโอ้โหดูลายข้างในดิลายแบบ ลายสวยมากไขมันแทรกเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลยคือแค่ดูจากแพคเกจิ้งอ่ะก็ดูแล้วว่ามันจะอร่อย นะครับร้านนี้มาจากร้าน Passion Delivery นะครับราคา 2,720 บาทต่อ 400 กรัมนะครับ หรือ 680 บาทต่อ 100 กรัมนะครับ เวลาเราเทียบราคาเนื้อส่วนใหญ่ก็เทียบเป็นราคา 100 กรัม มันจะได้หน่วยวัดที่เทียบกับร้านอื่นได้นะครับอ่ะพูดถึงเรื่องตัว marbling score หน่อยนะครับ ก็คือว่าเนื้อของจาก US เนื้อจากออสเตรเลีย แล้วก็เนื้อ wagyu เนี่ยการ grading มันต่างกัน จริงๆแล้ววิธีการ grading อ่ะคล้ายๆกันก็ดูจากลายเนื้อ ดูจากมันเนื้อ ดูจากความนุ่ม ดูจากเชื้อวัวนะครับ ถ้าเกิดอย่างเป็นเนื้อฝั่ง US เนี่ยจะเริ่มจาก US Select US Choice แล้วก็ US Prime เวลาเราไปกินสเต็กแบบ Prime Rib อะไรเงี้ยแบบ Prime Prime ก็คือจะอร่อยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งออสเตรเลียนะครับเขาจะใช้เป็น Marbling Score ตั้งแต่ 1 จนถึง 9 นะฮะอย่างตัวเนี้ยมันก็คือ 5 ถึง 6 ก็คืออยู่ระดับประมาณ กลางๆนะครับโอเค ถ้าเป็นฝั่งตัวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ใช้เป็น A1 A2 A3 A4 A5 จริงๆแล้วอ่ะมันจะมี A B C แล้วก็เกรดที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น A นะฮะแล้วก็เรียงตาม 1 2 3 4 5 5 ก็คือสูงสุด ถ้าเป็น Marbling Score 5-6 เนี่ยก็เทียบด้วยกับ wagyu A4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม อันเนี้ยมันจะเป็น เนื้อ wagyu A5 นะครับ ด้วยความที่ wagyu A5 เนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว มันแทรกเยอะอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำมันอะไรเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่พวกกระเทียมพริกไทยลงไปเลย คิดว่า flavor ของกลิ่นเนื้อมันน่าจะแบบดีอยู่แล้วนะครับ โอ้ เนี่ยเห็นปะมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะครับแล้วค่อยกลับ ระหว่างรอ จริงๆมันเป็นของคู่กันจริงๆนะ
มันเพิ่มรสชาติอะค่ะ
ช่วยตัดเลี่ยนช่วยเพิ่มรสชาติ หอมมากหอมมาก ฟาบเข้าให้พักไว้ 5 นาทีนะครับ ครบ 30 วิแล้วนะครับ
ครบ5 นาทีค่ะ
เพราะองุ่นแน่ๆเลย ให้ดู ทำน้ำหอมกลิ่นเนื้อไหม หม่ำๆกันเถอะนะครับ นุ่มมากบอกเลยแล้ว มันเนื้อนี่นะเวลากัดออกไปแบบแล้วมันออกมาเวลาเหมือนเราบีบผ้าที่มัน เปียกน้ำอ่ะแล้วน้ำมันออกมาเหมือนกันเวลาเรากัดเข้าไปอ่ะน้ำมันเนื้อมันพุ่งออกมาทุกคน มากเมื่อกี้กลับไปโดนมันเนื้อตรงเนี้ยโอ้โหแบบแทบไม่ต้องเคี้ยว บอกเลย แตะ ถ้าตอนนี้มีข้าวสวยร้อนๆนะ ฟินบอกเลย This is the best so far ถูกกลางแพงเนื้อบ่อยๆเลยค่ะ ดีไหม
ดีค่ะ
โอเคนะครับจบกันไปแล้วนะฮะสเต็กเนื้อ3ร้านนะครับผมเริ่มแต่ร้านถูกนะครับ The ThaiFrenchButchery 219 บาท มหาสาร 1,540 บาท ร้านแพงนะครับจากร้าน Passion Delivery 2,720 บาท ตามราคาเลย เนื้อที่แพงมันก็จะนุ่มแล้วมันก็จะแทรกเยอะนะครับสำหรับนัทแล้วเนี่ยรู้สึกว่านัทชอบร้านกลางมากที่สุดเพราะว่าอย่างร้านแพงเนี่ยมันโอเคมันอร่อยแหละเนื้อ wagyu ยังไงมันก็อร่อยแต่ว่ารู้สึกว่ามันเยอะมันเลี่ยนไปนิดนึงเวลามันกินแล้วรู้สึกว่า มันค่อนข้างฉ่ำกิน 2-3 ชิ้นเนี่ยโอเคแล้วถ้าเรากินทั้งชิ้นนี่คือแบบ ตุยเลยนะครับแบบมันเลี่ยนมากๆแต่ร้านมหาศาลเนี่ย มันกินได้เรื่อยๆแล้วมันก็ไม่เลี่ยนแล้วก็ชอบความที่ เขามีเครื่องเคียงที่แบบเอาไว้ย่างมาให้มีมันเนื้อมีใบทามีโรสแมรี่มาให้นะครับแล้วก็เนื้อมันก็อร่อย flavor เยอะนะครับส่วนร้านถูกเนี่ยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันเหนียวไปหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ตามราคาของเนื้อเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเป็นของหวานนะครับในราคาถูกกลางแพงนะครับผมบ๊ายบาย